ยินดีต้อนรับ นายอัมพร ภารพันธ์ นายนิติธร ปิลวาท นายจิรศักดิ์ อนุพงศ์ คณะกรรมการจัดเก็บข้อมูลประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง บัดนี้ขอนำพาทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านโคกยาง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครศรีธรรมราช เขต สอง รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง นางปิ่นมณีตราชู ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกยาง ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านโคกยาง ตั้งอยู่บนพื้นที่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลละอาย อำเภอฉวาง จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครศรีธรรมราช เขต สอง โดยโรงเรียนบ้านโคกยาง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และมีเขตพื้นที่บริการทั้งหมด สาม หมู่บ้าน ข้อมูลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านโคกยาง ประกอบไปด้วย ข้าราชการประจำจำนวน สี่ ท่าน นางจิราพรยุทธกาศ นางณัฐนันท์พลเยี่ยมแสน นายเกริกไกรแซ่เลี้ยว และนางสาวกิติยายิ่งกิติมานุศักดิ์ คุณครูอัตราจ้าง นางสาวนิชยนันท์คงแก้ว นางสาวนิรมนสุวรรณคต วิทยากรพิเศษ นางถนอมศรีบางโรย เจ้าหน้าที่ธุรการ นางสาวกมลณัฐหมวดชนะ ข้อมูลนักเรียน โรงเรียนบ้านโคกยาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนทั้งสิ้น แปดสิบแปด คน จำนวนห้องเรียนทั้งสิ้น แปด ห้องเรียน รายงานผลการปฏิบัติงานตอนที่หนึ่ง องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง วางแผนพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยโรงเรียนบ้านโคกยาง มีแผนพัฒนาวิชาการที่เน้นผู้เรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย และดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ มีความรู้ความสามารถและทักษะที่จำเป็น หนึ่งจุดสอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ทางโรงเรียนได้ดำเนินการให้มีการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อพัฒนาหลักสูตรให้มีความสอดคล้องและจำเป็นต่อสถานศึกษา ตลอดจนการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ แต่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทางโรงเรียนได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนแบบเรียนปนเล่นเน้นบูรณาการ ผ่านทางช่องทางการเรียนแบบออนไลน์ On Hand และ On Demand หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ทางโรงเรียนบ้านโคกยาง มีการจัดการเรียนการสอนที่ให้นักเรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการเรียนรู้ด้วยตนเอง เรียนในเรื่องที่สอดคล้องกับความสามารถและความต้องการของตนเอง และได้พัฒนาศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ ดังนี้ นักเรียนเป็นผู้เรียนรู้บทบาทของครูคือผู้สนับสนุน นักเรียนมีส่วนร่วมในการออกแบบการเรียนรู้ กิจกรรมการเรียนการสอน ได้รับความสนุกสนานจากการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ ส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านโคกยางได้มีการส่งเสริมให้ครูผู้สอนใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้ผลิตและพัฒนา รวมถึงใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา นิเทศติดตามการประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรม และส่งเสริมให้ครูได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์การพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี รวมถึงส่งผลงานเข้าร่วมประกวดสื่อและนวัตกรรมในระดับต่างๆ หนึ่งจุดห้า โรงเรียนได้มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนบ้านโคกยางได้ศึกษากฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายต่างๆ และนำมาบริหารงานภายใต้ความซื่อสัตย์สุจริต ยุติธรรมชัดเจน โปร่งใส ตรวจสอบได้ และให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหาร โดยใช้หลักบวร คือบ้าน วัด โรงเรียน ร่วมมือกันสร้างสรรค์โรงเรียนและชุมชน ให้เจริญก้าวหน้าและเข้มแข็ง โดยยึดหลักธรรมาภิบาลในการบริหาร เพื่อให้การบริหารงานของสถานศึกษานั้น มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสูงสุด สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านโคกยางได้พัฒนาให้นักเรียนมีคุณภาพเหมาะสมตามวัย มีทักษะการดำเนินชีวิต และพัฒนาทักษะชีวิต เช่น งานบ้าน งานครัว เป็นต้น สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านโคกยางได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียน และหาแนวทางการช่วยเหลือ เช่น ทุนการศึกษา และได้ออกเยี่ยมบ้านเพิ่มเติมในกลุ่มนักเรียนที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนและผู้ปกครอง ด้านที่สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านโคกยาง ได้กำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมการบริหาร ชื่อ เรียนปนเล่นเน้นบูรณาการ ของโรงเรียนบ้านโคกยาง โดยจัดการเรียนการสอนที่เน้นการบูรณาการให้ผู้เรียนเกิดทักษะกระบวนการคิด โดยมีกลยุทธ์ เป้าหมายของการใช้นวัตกรรมไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างชัดเจน ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โดยโรงเรียนบ้านโคกยาง ได้มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายการเรียนรู้ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ใช้หลักการการผนึกกำลังเป็นกระบวนการบริหารการทำงานในลักษณะการทำงานร่วมกัน ทำงานที่มากกว่า หนึ่งบวกหนึ่ง เท่ากับ สอง การรวมพลังการทำงานเพื่อนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีกว่า เช่น การสร้างเครือข่ายพัฒนาการเรียนรู้ โดยเชิญชุมชนและองค์กรภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมกับสถานศึกษา และจัดระบบให้มีบริการในสถานศึกษา โดยนำครูและบุคลากรในสถานศึกษาออกช่วยเหลือชุมชน และจัดตั้งทีมงานเพื่อให้บริการกับชุมชนในสถานศึกษา ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้เข้ารับการประเมินได้จัดทำแผนพัฒนาตนเอง และพัฒนาผู้ร่วมงาน ในการพัฒนาครูในด้านต่างๆ ทั้งด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ สนับสนุนและเป็นผู้นำในชุมชนทางการเรียนรู้ทางวิชาชีพ กำหนดให้ครูทุกคนมีแผนการพัฒนาตนเอง และมีการ พี แอล ซี ทุกวันพฤหัสบดี มีการอบรมกับหน่วยงานอื่น มีการจัดอบรม ได้ดึงศักยภาพของครูที่มีอยู่ได้มาร่วมเป็นวิทยากรในการอบรม องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโคกยาง มีแผนการสร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมในการจัดประชุมบุคลากรภายในของแต่ละเดือน มีการกำหนดการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา อย่างน้อยภาคเรียนละสองครั้ง กำหนดการประชุมผู้ปกครองอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีการทำกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครองนักเรียน มีการสำรวจความพึงพอใจในการพัฒนาสถานศึกษา มีการสร้างภาคีเครือข่ายกับโรงเรียนในศูนย์เครือข่าย และมีการประชุมร่วมกันในการพัฒนาสถานศึกษา องค์ประกอบที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ หนึ่ง ผู้เข้ารับการประเมินมีความซื่อสัตย์ สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัยหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจและหน้าที่ของตน เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ สอง ผู้เข้ารับการประเมินมีการปฏิบัติตามกฎระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา สาม ผู้เข้ารับการประเมินมีวิริยะ อุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ราชการ สี่ ผู้เข้ารับการประเมินมีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการต่อกลุ่มเป้าหมาย ต่อผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ ห้า ผู้เข้ารับการประเมินมีการรักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ หก ผู้เข้ารับการประเมินมีการรักษาภาพลักษณ์ และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม จากผลการปฏิบัติงานดังกล่าว ก่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลดังนี้ ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านโคกยาง ได้รับการเรียนรู้ในรูปแบบของ On Hand ออนไลน์ และ On Demand ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านบุคลากร บุคลากรมีความรู้ความสามารถตรงตามวิชาเอก และสามารถบูรณาการการสอนในช่วงสถานการณ์โควิดได้ ด้านสถานศึกษา สถานศึกษาได้รับการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สะอาด น่าอยู่ ร่มรื่นอยู่เสมอ และสุดท้ายนี้ ทางโรงเรียนบ้านโคกยาง ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการการจัดเก็บข้อมูล เพื่อประกอบการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาไว้เป็นอย่างยิ่ง และขอน้อมรับคำติชม เพื่อเป็นการพัฒนาการดำเนินงานในครั้งต่อไป ขอขอบพระคุณครับ